สวัสดีค่ะ
น้ำทะเลสะอาดมากเลยครับ
ครับเล่นได้เลยครับลูก ตอนนี้เราอยู่หาดจอมเทียนนะคะ เราพาเด็กๆมาแวะหาดจอมเทียนก่อนที่เราจะกลับบ้านนะคะ แล้วเมื่อวานค่ะ เราก็ไปพักบ้านยายเยี่ยมค่ะที่สัตหีบนะคะ เป็นบ้านสวนนะคะ ต้นไม้เยอะมากนะคะ happy มากเลยค่ะ อากาศเย็นมากเลย เพราะมีฝนกลางวันก็จะมีแดดอุ่นๆนะคะ แล้วก็ตอนเย็นก็จะมีฝนทำให้เรานอนสบายมากเลยนะคะ ต้องขอบคุณบ้านสวนสัตหีบนะคะ ให้ที่พักเราค่ะ โอเค แล้ววันนี้เราก็มาเที่ยวกับเด็กๆนะคะ
ทุกคนครับ ตอนที่เราไปทะเล แล้วก็มีพายุนะครับ
มีพายุด้วยพายุเมื่อวานตอนเย็นๆใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อ๋อเจเจกลัวไหม
กลัวร้องไห้เลยครับ
กลัวร้องไห้เลย โอเคค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็วันนี้เราจะมาเที่ยวทะเลกัน ทะเลจอมเทียนนะคะ พาเด็กๆมาสูดอากาศนะคะ เพราะวันนี้เรามาแต่เช้าเลย เนี่ยเรามาแต่เช้าแล้วก็จะไม่ค่อยมีผู้คนนะคะ ยังไม่มีคนมาเลยค่ะ ก็แบบมีคนโล่งๆนิดนึงนะคะทำให้โอ้ชิลมากเลย อากาศดีมากเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายๆเราก็จะกลับกรุงเทพกันแล้วนะคะ ใครที่ฉีดยาครบ2เข็มแล้วนะคะ ก็มาเที่ยวได้นะ แต่ปิดปากแล้วก็เตรียมแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ทะเลนะคะ ทะเลหาดเทียนค่ะ
จอมเทียน
จอมเทียนค่ะ ตอนนี้หนูกำลังตักน้ำทะเล
เมื่อวานเราไปที่ไหนกันมาคะ
อ๋อเมื่อวานเหรอเราไปบ้านกำหัวไปคาเฟ่ไร่ป้าแมว
อ๋อ แล้วเราไปพักที่ไหนคะ
เราไปพักที่บ้านอาเยี่ยมค่ะที่เดิม
ยาย
ยายเยี่ยม
ยายเยี่ยมค่ะ
ยายเยี่ยมที่เดิมที่เก่าค่ะ
ที่เดิมที่เก่าค่ะ บ้านสวนสัตหีบของเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใครที่งงๆว่าคาเฟ่ไร่ป้าแมวคืออะไรย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะ ที่เราไปที่สัตหีบ
อ๋อ
ก็จะรู้ว่าคาเฟ่ไร่ป้าแมวคืออะไร แล้ววันนี้เมื่อวานเราได้ไปบ้านกลับหัวด้วยค่ะ
อ๋อ เป็นไงบ้างคะ ฟีลลิ่ง
เวียนหัวค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวมีคลิปด้วยนะคะ มีคลิปเดี๋ยวไปดูกันด้วย
ค่ะ โอเค
เราอยู่ที่ทะเลแล้วนะครับ
เราอยู่ที่ทะเลแล้วนะคะ
ใช่ครับ
เจเจสนุกไหมครับ
ตาหนูจะขับเจ็ตสกี
เราอยากขับเจ็ตสกีเหรอหนูยังตัวเล็กเกินไปไงลูก
เนี่ยสีเขียว
ตัวเล็กเกินไป
อ๋อ ครับ
ทำอะไรครับลูก
สร้างปราสาทครับ
ไหนหมามาดู ฮะ
สร้างปราสาท
เดี๋ยวสร้างภาษาให้หมามาดูนะครับ พี่เพียงคนสวยของเรานะคะ นี่เรามากับตาด้วย <laughs> มากับตาด้วย อืม
เดี๋ยวมันเวียนหัวนะ
เป็นหัวไหมลูก
ทำยังไงอะเมื่อกี้เขาทำยังไง
เขาก็สร้างให้มันกลับหัวไงคะ
ไม่หนูเห็นคนเขามาถ่ายรูปแบบนี้
เอาเลย เจเจระวังตกนะลูก เจเจระวังตกนะลูก น้องจับห้องนอนจับ โอเค
เหม็นก็อร่อยว่าอย่าไปเหม็นก็ได้
ขอ
มือเปื้อนเอาเดี๋ยวจะกินแตงโมอีกป่ะเนี่ย
ไม่ใช่หนู
ไม่ตักไม่ตักเออกิน หอยเน่าหอยเสียแล้วโยนทิ้งไม่เอานี่ถังขยะ ทิ้งเลยทิ้งเลยไม่เอา
น้ำทะเลจะหยดใส่อาหาร
ไปล้างมือก่อนไปล้างมือ